พี่รักษาสภาพร่างกายตัวเองอย่างไร พี่รักษา mindset ของตัวเองยังไง ให้มันยังคงแบบ enjoy กับเส้นทางนี้ และทุกครั้งที่ลงแข่งขัน มีเหรียญติดไม้ติดมือกลับมาฝากแฟนชาวไทยอยู่ตลอดเวลา
พี่มีวินัยค่ะ เราซ้อมยังไงปฏิบัติการซ้อมยังไง
ค่ะ
ระหว่างที่เราไม่มีแมตช์การแข่งขันเราก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือใจเราค่ะ
อืม
ใจเราต้องแกร่งตลอดเวลา คือสำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ
วินัยคือความอดทนด้วยนะคะ ตามมา
อืม
พี่มองครอบครัวเป็นหลัก ก็อย่างที่พี่บอกคือขยันอดทนมีวินัยก็มาถึงเส้นชัยได้
ตั้งเป้ากับตัวเองยังไงคะสำหรับปารีส 2024
เธอต้องทำได้เหมือนเดิมค่ะ นี่เคล็ดลับของพี่ค่ะ